สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับผม
แกะเครื่องรถมันพัง
อ่า ตอนนี้เรากำลังแกะเครื่องครับรถมันพังครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะ
กำลังอัดเกิน
อ่า สาเหตุนะครับ สาเหตุเกิดจากกำลังอัดเกินนะครับ ผมนี่เรามาแกะกันดูนะครับ นี่ครับฝีมือช่างครับ ช่าง ช่างมาจากไหนนี่
ช่างมาจากแถวนี้แหละดึงตัวมา
เออพังช่างมาจากแถวนี้นะครับผมนี่ดึงดึงตัวมาดึงตัวมา
ไงเจ้าของรถนั่นแหละ
มา อ่าเจ้าของรถอะทำเองนะครับ สอนสอนเองนะครับ สอนให้อยากทำนะครับ ผมทำเองครับ เจ้าของรถว่าอยากทำเองนะครับ ผมก็เลย นั่ง สอนอยู่เลยนะครับ ผมนี่ โอเคครับ เสียงเสียงเสียงคลิปอาจจะ เปลี่ยนไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำการอัดเสียงใหม่นะครับ เพราะว่าเสียงเสียงตัวเก่า ในคลิปมันมันฟังไม่รู้เรื่องครับ เสียงมันดังผมก็เลยทำการอัดอัดเสียงใหม่นะครับผม ว่ามันฟังไม่รู้เรื่องมันมีงานแถวบ้านนะครับ มันเปิดเสียงดังก็เลย ต้องอัดคลิปใหม่นะครับ ผมอัดเป็นเสียงใหม่นะ โอเคนะครับผม อ่าโอเคครับ ก็รถนี้เหมือน ที่พังก็เกิดจากกำลังอัดเกินนะครับ ผมก็ เนาะบอกไปแล้วมั้งเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วนะครับ ผมโอเค
พอกำลังอัดเกินอ่ะพอขี่ไป พอไม่ได้ทำถอดมันทำอะไรเงี้ยพอขี่ไปสักพักอ่ะ มันก็จะพังเนี่ย
อ่า นี่นะครับเอาพูดดังๆสิเผื่อมันได้ยิน <laughs> อีกรอบนึงรอบนึง
ไม่ พอขี่ไปสักพักอ่ะ มันก็จะพัง เพราะว่ากำลังอัดมันเกินเนี่ยมันร้อนเกิน
อ่ามันร้อนเกินนะมันจะพัง
แล้วมันเกิดการชิงจุด
เกิดการอะไรนะ
ชิงจุด
ชิงจุดนะครับ ชิงจุดนี้สาเหตุมาจาก
ก็คือมันร้อนจนมันจุดเองอ่ะ
อ๋อมันร้อนแล้วมันจุดเอง
ในห้องเผาไหม้มันร้อนจนมันจุดเอง
โอเค
รับกันครับทีนี้ร้อยหกแน่นอนครับทำลูกใหม่
มาดูฝา ไว้
คันนี้ลูกเท่าไหร่นะ ห้าสาม ชักอะไร รู้ไหม
ชักเดิม
ชักเดิมนะ
สวย
ชักเดิมหนึ่งสอง
จะเอลูกพ่อ เดิมหนึ่งสองห้านะครับ
ก็หนึ่ง
สวยเลยลูก แตกราวไปเลยนะลูก
คันนี้
หมดไปกี่บาทแล้วเนี่ย
คันนี้ลูกลูกเป็นอะไรนะ
ปาดหัวบางเกิน
ลูก มัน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 เสียหายตรงไหน
ตั้งแต่หัวตั้งแต่หัวนูนคิดดู
ขอบลูกบนมันแตก บางคลิป
อ่านะครับคันนี้ก็ขอบลูกบนมันแตกนะครับ
รายการมันยาวด้วยแหละ
ผมก็นี่นะครับ เอาเป็นว่าคลิปหน้าผมจะมาทำการซ่อมคันนี้นะครับ ผมก็ คอยดูนะครับว่าจะซ่อมยังไงทำยังไงนะครับ ก็ติดตามกันได้ครับ
ฝั่งนี้
ผม ก็คลิปนี้มัน
จุดเครื่อง
มันจำเป็นหน่อยนะครับ ผมโอเค ไว้ติดตามกันคลิปหน้าครับผม ครับคลิปนี้ก็
โอ้บะเนียนหน่อย
ประมาณนี้แหละครับ
เริ่มทำอาคีมไปแล้ว
โอเคครับผม
นะครีม ครีมจิ๋วนะครับ สวยลูกแตก